Hi everyone, welcome to เรียนง่ายภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้เราจะมาฝึกพูดในวลีที่ว่า do it do it หนึ่งความหมายหลายเวอร์ชันเหตุการณ์จะใช้พูดเชียร์หรือให้กำลังใจให้ทำอะไรดีๆสักอย่างหนึ่ง เป็นประโยคที่พูดในทางบวก Do it Do it ทำเลย รออะไร เธอทำได้ Do it. Go for it. Go for it. เธอทำได้ ไปเอามันมา ไปเอาชัยชนะมาเลย Go for it. Give it a try. Give it a try. Give it a try ไม่ใช่ทรายนะคะ try พยายาม Give it a try ลองดูสิ ลองทำดู ลองดูสิ เธอทำได้ It's worth a shot. It's worth a shot. มันคุ้มค่าที่จะลองนะ ทำเลย It's worth a shot. มันคุ้มค่าที่จะลอง มันคุ้มค่าที่จะทำ You can do it. You can do it. เธอทำได้แน่นอน You can do it. What are you waiting for? What are you waiting for? มัวรออะไรอยู่ไปสิ เธอทำได้ What are you waiting for? มัวรออะไรอยู่ ไปสิ เธอทำได้ ทำได้แน่นอน What do you have to lose? What do you have to lose? คุณไม่มีอะไรจะเสียละ ทำเลย ลุยเลย What do you have to lose?
No one's judging you.
No one's judging you. No one's judging you. ไม่มีใครตัดสินเธอได้ ไปทำให้มันดู เธอทำได้ No one's judging you.
No one's แปลว่าไม่มีใคร Judging แปลว่า การตัดสิน รวมกัน No one's judging you ไม่มีใครตัดสินเธอได้ ว่าเธอทำได้หรือไม่ได้ นอกจากตัวเธอเอง มีข่าวดีมาแจ้งค่ะ เดือนตุลาคมนี้ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษ จะสอนภาษาอังกฤษพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้น A ถึง Z ไปจนถึงสามารถพอที่จะอ่านออกแล้วก็เขียนได้บ้างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์หรือกดติดตาม ให้ไปกดไลค์ได้ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษ แล้วเตรียมตัวเรียนได้เลยนะคะ วันนี้วันที่ 1 ตุลา เจอกันที่เพจตอน 2 ทุ่มนะคะ เราเริ่มเรียนกันวันนี้เลย
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ไปกดไลค์ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ที่ Facebook จะสอนตั้งแต่ A ถึง Z เทียบสระ พยัญชนะภาษาไทยภาษาอังกฤษ จนเขียนและก็อ่านออกค่ะ มาเติมความรู้ไปด้วยกันทุกวันนะคะ